ที่นี่คือโครงการบ้านทาวน์โฮมที่จะตอบโจทย์การอยู่อาศัยแบบเป็นครอบครัวด้วยฟังก์ชัน 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ ตั้งอยู่บนทำเลทองเชื่อมต่อเขต EEC ใกล้นิคมอุตสาหกรรม สนามบินสุวรรณภูมิ และทางพิเศษบุรพาวิถี ในราคาเริ่มต้นเพียง 1.99 ล้านบาท ที่นี่โครงการนิรันดร์วิลล์บางนาตราดกม. 29 ในเครือนิรันดร์กรุ๊ปค่ะ โครงการนิรันดร์วิลล์บางนาตราดกม. 29 เป็นโครงการทาวน์โฮมซึ่งตั้งอยู่บนที่ดินโครงการประมาณ 24 ไร่ กับจำนวนยูนิตพักอาศัยทั้งหมด 263 ยูนิตค่ะ ทำเลที่ตั้งของโครงการอยู่บนถนนรัตนโกสินทร์ 200 ปี ติดถนนบางนาตราดช่วงประมาณกิโลเมตรที่ 29 ซึ่งทำเลโซนนี้เป็นอีกหนึ่งเส้นทางเศรษฐกิจที่สำคัญทางฝั่งกรุงเทพตะวันออกค่ะ เดินทางสะดวกเชื่อมต่อเส้นทางทุกสาย โดยตัวโครงการจะอยู่ใกล้กับจุดกลับรถบางบ่อ ใกล้ทางด่วนบูรพาวิถี ทางหลวงพิเศษหมายเลข 7 มอเตอร์เวย์ และใกล้เส้นทางเชื่อมต่อไปสุวินทวงศ์ เชื่อมต่ออ่อนนุช ลาดกระบัง และฉะเชิงเทรา นอกจากนั้นยังใกล้กับแหล่งงานขนาดใหญ่ถึง 4 แห่ง คือนิคมอุตสาหกรรมเอเชีย นิคมอุตสาหกรรมอารยะ นิคมอุตสาหกรรมเวลโกร และนิคมอุตสาหกรรมเคหะบางพลี รวมไปถึงยังใกล้กับสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นตลาดบางบ่อ โรงพยาบาลรวมชัยประชารักษ์ รวมถึงโรงเรียนและมหาวิทยาลัยชั้นนำ อย่างโรงเรียนนวมินทราชินูทิศเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการ โรงเรียนบางบ่อวิทยาคม และมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญบางนาเป็นต้นค่ะ รูปแบบบ้านของโครงการนี้เป็นโครงการทาวน์โฮม 2 ชั้นค่ะ ออกแบบในสไตล์ Modern Contemporary จุดเด่นในการก่อสร้างบ้านที่นี่คือเขาจะใช้ระบบ Tunnel Form นะคะ ซึ่งจะไม่มีทั้งเสา และไม่มีรอยต่อช่วยลดปัญหาในเรื่องของการรั่วซึม แถมเวลาที่เราจัดเฟอร์นิเจอร์ในบ้านเราสามารถทำได้แบบเต็มที่โดยไม่มีเสามากวนใจค่ะ และที่เราเห็นทางโครงการใช้โทนสีขาวสะอาดตาแบบนี้นะคะ เป็นโทนสีที่มีความโมเดิร์นช่วยให้บ้านดูอบอุ่นเป็นมิตร โดยตัวบ้านของทางโครงการจะมีทั้งหมด 2 สีด้วยกันค่ะ คือสีเขียวอ่อนและสีฟ้าอ่อน ซึ่งทำให้เรามองแล้วดูสบายตามากๆ สำหรับพื้นที่ใช้สอยของตัวบ้านจะเริ่มต้นที่ 85 ตารางเมตร กับที่ดินมาตรฐานเริ่มต้น 18.7 ตารางวา หน้ากว้างบ้านจะอยู่ที่ 5 เมตร และมีฟังก์ชัน 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถ ในราคาเริ่มต้นเพียง 1.99 ล้านบาทค่ะ สำหรับฟังก์ชันโซนแรกของตัวบ้านนะคะ เราจะเจอกับพื้นที่จอดรถค่ะ ซึ่งหน้ากว้างบ้านประมาณ 5 เมตรเนี่ยสามารถจอดรถได้ทั้งหมด 2 คันด้วยกันค่ะ โดยฟังก์ชันในบริเวณที่จอดรถตรงนี้นะคะ เขาจะมีการเตรียมในส่วนของห้องเก็บของมาให้ด้วย ใช้พื้นที่บริเวณใต้บันไดนั่นเองค่ะ ซึ่งพื้นที่บริเวณนี้เราสามารถใช้เก็บพวกอุปกรณ์ทำสวน หรืออุปกรณ์งานช่างต่างๆ ได้เลยค่ะส่วนประตูทางเข้าหลักของตัวบ้านจะอยู่ทางฝั่งนี้ค่ะคุณผู้ชม ซึ่งทางโครงการเนี่ยเขาเลือกใช้เป็นประตูบานสไลด์ขนาดใหญ่บานกรอบอลูมิเนียมสีดำและใช้เป็นลูกฟักกระจกเขียวตัดแสงนะคะ ซึ่งตัวนี้พอเขาใช้บานใหญ่แบบนี้จะทำให้หน้าบ้านดูมีความโปร่งสบาย แถมด้านในตัวบ้านเนี่ยยังสามารถรับแสงธรรมชาติได้เยอะอีกด้วยค่ะ เข้ามาภายในตัวบ้านเราจะรู้สึกถึงความโปร่งสบายของตัวบ้านเลยค่ะ เพราะว่าบ้านโดยทั่วไปเนี่ยเขาใช้ความสูงฝ้าเพดานมาอยู่ที่ 2.7 เมตร แต่ที่นี่ทางโครงการเขาดีไซน์มาให้มีความสูงฝ้าเพดานอยู่ที่ 2.8 เมตร ทำให้ตัวบ้านมีความโปร่งสบายแล้วก็ดูกว้างมากๆค่ะ บวกกับการเลือกใช้สีวัสดุปูพื้นนะคะ ซึ่งเขาเลือกใช้เป็นกระเบื้องแกรนิโตดูแลรักษาได้ง่าย และยังใช้โทนสีอ่อนทำให้บ้านดูโปร่งแล้วก็สว่างมากขึ้นอีกด้วยค่ะสำหรับการดีไซน์ฟังก์ชันในโซนแรกนะคะมีการออกแบบมาเป็นโถงแบบ Open Space ค่ะ การแบ่งฟังก์ชันก็สามารถที่จะจัดโซนเป็นห้องนั่งเล่น หรือห้องรับแขกได้เลย วางโซฟาขนาดประมาณ 3-5 ที่นั่งกำลังดีค่ะ และทางฝั่งตรงข้ามก็ยังสามารถติดตั้งเป็นชั้นวางทีวีขนาดใหญ่ ระยะดูทีวีตรงนี้ค่อนข้างกว้าง ถ้าคุณผู้ชมชอบดูทีวีจอใหญ่นะคะ ก็สามารถติดตั้งได้เลยค่ะ เชื่อมต่อจากโซนห้องนั่งเล่นเข้ามานะคะ เป็นพื้นที่โถงกว้างๆอีกจุดหนึ่งเลยค่ะคุณผู้ชม ซึ่งเราสามารถจัดแบ่งฟังก์ชันได้เป็นโซนห้องทานอาหาร วางโต๊ะขนาดประมาณ 4-6 ที่นั่งกำลังดีค่ะ และยังมีสเปซด้านข้างนะคะ ที่เราสามารถทำเป็นลักษณะของครัวเปิดได้ ซึ่งลักษณะของครัวแบบนี้ก็จะเหมาะกับบ้านที่ไม่ค่อยได้เตรียมอาหารจริงจังมากนัก อาจจะมีการเตรียมอาหารเบาๆนะคะ ทานกันในบ้าน และมีสเปซกว้างๆ สามารถหยิบจับอุปกรณ์ต่างๆได้ง่ายและยังมีตัวหน้าต่างบานใหญ่อีกหนึ่งชุดนะคะ มุมนี้สามารถเปิดระบายอากาศได้ดีเลย แล้วก็ยังเป็นอีกจุดหนึ่งที่ทำให้บ้านดูโปร่งสบายมากขึ้น และในฟังก์ชันของชั้นหนึ่งเนี่ยเขายังมีการเตรียมโซนห้องน้ำมาให้ด้วยนะคะ ซึ่งเป็นได้ทั้งห้องน้ำรับแขกและคนในครอบครัวก็ใช้ได้ด้วย ทางโครงการมีการติดตั้งสุขภัณฑ์มาให้เรียบร้อยครบพร้อมใช้งานค่ะ เชื่อมต่อจากด้านในตัวบ้านนะคะ ออกมาจะเป็นพื้นที่โซนซักล้างหลังบ้านค่ะ ซึ่งถ้าเกิดใครที่กังวลว่าทำครัวไว้ในบ้านแล้วจะมีกลิ่นอาหารรบกวนเนี่ย เราก็สามารถที่จะมาทำเป็นครัวไทยด้านหลังบ้านแทนได้ค่ะ บ้านทาวน์โฮมของ Nirunville เนี่ยเขามีการใส่ฟังก์ชันห้องนอนบนชั้น 2 มาให้ถึง 3 ห้องค่ะ ซึ่งโดยทั่วไปทาวน์โฮมเนี่ยเขาจะให้มาแค่ประมาณ 2 ห้องเท่านั้น การที่ได้ห้องนอนเพิ่มขึ้นเนี่ยทำให้เราอยู่หลายคนได้อย่างสะดวกสบายขึ้น และมีพื้นที่ในการปรับฟังก์ชันได้หลากหลายมากขึ้น เพื่อให้ตอบโจทย์ของไลฟ์สไตล์แต่ละบ้านค่ะ ห้องแรกที่พาทุกคนมาดูห้อง Master Bedroom ค่ะ ซึ่งห้องนี้เป็นห้องนอนใหญ่ของตัวบ้าน และที่สำคัญคือได้ความกว้างเต็มหน้ากว้างของตัวบ้านไปเลยค่ะ บวกกับหน้าต่างบานใหญ่ที่เขาใส่มาให้ทำให้ห้องดูมีความโปร่งสบายมากขึ้น และที่สำคัญ Master Bedroom เนี่ยมาพร้อมห้องน้ำในตัวด้วยค่ะ มาดูการจัดฟังก์ชันกันค่ะสำหรับพื้นที่โซนแรกเป็นพื้นที่โซนพักผ่อน วางเตียงขนาดประมาณ 5-6 ฟุตกำลังดีเลย และมีพื้นที่ข้างเตียง 2 ฝั่งนะคะที่เราสามารถวางโต๊ะหัวเตียงได้ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะคะเรายังสามารถจัดเป็นพื้นที่นั่งทำงาน หรือจะติดตั้งเป็นตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ก็ได้ค่ะ ถ้าใครอยากได้มูดในการนั่งทำงานที่ดูอบอุ่น แล้วก็ใช้โทนสีที่ดูตัดกับห้องก็ลองใช้เป็นโต๊ะที่มีลายไม้ประมาณนี้ก็ได้ค่ะ อีกฟังก์ชันหนึ่งนะคะทางฝั่งนี้คือโซนของห้องน้ำในตัวค่ะ ซึ่งตัวห้องน้ำเนี่ยเขาจะมีพื้นที่อาบน้ำมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ถ้าใครอยากได้ความเป็นสัดส่วนมากขึ้น ก็อาจจะกั้นเป็นตัว shower screen เพิ่มได้เลยค่ะ ส่วนทางฝั่งหลังบ้านจะแบ่งออกเป็นอีก 2 ห้องนอนรองค่ะ ซึ่งทั้ง 2 ห้องเนี่ยจะมีขนาดที่เท่าๆกันเลย การจัดฟังก์ชันสามารถที่จะวางขนาดประมาณเตียงเดี่ยว พร้อมกับชุดเฟอร์นิเจอร์มาตรฐานอย่างตู้เสื้อผ้า โต๊ะเครื่องแป้งหรือโต๊ะทำงานได้เลยค่ะ ส่วนอีกห้องนึงถ้าใครไม่จัดเป็นห้องนอนก็สามารถจัดเป็นฟังก์ชันอื่นๆได้ ไม่ว่าจะเป็นห้องทำงาน ห้องพักผ่อน ห้องออกกำลังกาย หรือถ้าใครที่เลี้ยงน้องหมาน้องแมว และอยากให้เขามีห้องเป็นส่วนตัวก็สามารถจัดได้เช่นกันค่ะ และส่วนของห้องน้ำก็สามารถออกมาใช้งานบริเวณโถงชั้น 2 ได้เลยค่ะ โดยตัวห้องน้ำนี่เขาจะมีการแยกโซนแห้งโซนเปียกไว้ให้เรียบร้อย เพื่อให้สะดวกกับการใช้งานค่ะ ภายในโครงการเขาจะมีการเตรียมพื้นที่สวนส่วนกลางขนาดใหญ่ไว้ให้ลูกบ้านใช้งานด้วยค่ะ ซึ่งภายในสวนก็จะมีการจัด landscape ไว้ให้ร่มรื่นนะคะ โดยลูกบ้านสามารถมานั่งเล่นพักผ่อนกันได้ หรือใครอยากจะออกกำลังกายภายในสวนจะมี jogging track และ walkway ไว้ให้ แถมยังมีส่วนของสนามเด็กเล่นสำหรับเด็กๆด้วยค่ะ นอกจากนั้นยังมีระบบรักษาความปลอดภัยตั้งแต่โซนด้านหน้าโครงการนะคะ ซึ่งจะเป็น main gate ขนาดใหญ่ ที่นี่คัดกรองลูกบ้านด้วยระบบบลูทูธค่ะ เราจึงไม่จำเป็นต้องพกคีย์การ์ดแตะในการเข้าออกเลยสะดวกมากๆ นอกจากนั้นจะมีเจ้าหน้าที่รปภ.ที่คอยรักษาความปลอดภัยให้ตลอด 24 ชั่วโมง พร้อมกล้อง CCTV ที่จะคอยรักษาความปลอดภัยอีก 1 ชั้นค่ะ และนี่คือทั้งหมดของโครงการนิรันดร์วิลล์บางนาตราดกม. 29 จากเครือนิรันดร์กรุ๊ปค่ะ
ทาวน์โฮมที่คุ้มที่สุดในย่านนี้ ด้วยฟังก์ชัน 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถ ในราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 1.99 ล้านบาทค่ะ
ถ้าใครที่ชมคลิปนี้แล้วสนใจโครงการนี้สามารถเข้ามาชมบ้านตัวอย่าง และเยี่ยมชมบรรยากาศของโครงการนี้ได้ทุกวันไม่มีวันหยุดตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็น หรือถ้าใครต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสามารถโทรไปได้ที่เบอร์ 080 571 2001 หรือเข้าไปได้ที่ Facebook Fanpage Nirunville Property ค่ะ